สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่าถ่อมใจลงในพระหัตถ์นะฮะคือพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้านั่นเองครับ ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อห้าถึงข้อหกบอกว่าข้อห้าบอกว่าด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นปฏิปักษ์กับคนที่หยิ่งจองหองแต่สำแดงพระคุณแก่ผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะข้อหกบอกว่า ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงโปรดยกเราขึ้นในเวลาอันสมควรนะครับ เมื่อเราเห็นชีวิตของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นชีวิตที่เป็นแบบอย่างของชีวิตในการถ่อมใจนะครับเพราะอะไรเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าเสด็จมาบนโลกนี้พระองค์ปฏิเสธการเป็นพระองค์คือเป็นพระเจ้าแต่ยอมรับสภาพของการเป็นมนุษย์นะครับเพราะในฟิลิปปีบทที่สองข้อห้าถึงข้อเจ็ด พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์สละสง่าราศีสละสิทธิอำนาจทรงยอมถ่อมใจลงมาเพื่อตายที่ไม้กางเขนนะฮะโดยการที่มีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าแบบเป็นผู้รับใช้ไม่ใช่เป็นพระเจ้าเลยนะครับภาพเป็นแบบนั้นการถ่อมใจลงของพระองค์เพื่อเราเนี่ยเป็นแบบอย่างที่แตกต่างจากโลกนี้นะครับโลกนี้อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการถ่อมใจมากนัก เพราะว่าค่านิยมของโลกนี้ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ตนเองรู้สึกเป็นผู้ชนะหรือไม่ก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ฉันน่ะได้ได้ประสบความสำเร็จหรือเป็นที่หนึ่งในด้านต่างๆนะครับแต่พระเยซูคริสต์กลับบอกสาวกของพระองค์ว่าให้ปฏิเสธตนเองฮะการปฏิเสธตนเองคือการถ่อมใจลงนะฮะให้เกียรติกับคนอื่นแล้วก็แบกกางเขนติดตามพระองค์ไปความหมายเป็นแบบนั้นในลูกาบทที่เก้าข้อยี่สิบสามนะครับ เรานะสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกชีวิตแห่งการถ่อมใจในพระองค์ เพราะว่าถ้าเราเลือกในการถ่อมใจในพระองค์เพราะเราได้รับพระสัญญาในจากพระเจ้าด้วยนะครับพระสัญญาฝ่ายวิญญาณที่พระองค์บอกว่าพระองค์จะสำแดงพระคุณให้กับเราและจะยกเราขึ้นในเวลาสมควรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าเราปฏิเสธพระคัมภีร์ก็บอกว่าพระองค์ก็จะเป็นปฏิปักษ์กับเราเพราะอะไรเพราะว่าการงานของเราไปต่อสู้พระองค์เองก็คือความหยิ่งในตัวเรานั่นเอง อย่างไรก็ดีเมื่อเราถ่อมใจลงรับสิทธิอำนาจและเชื่อฟังพระองค์พระองค์ก็จะเป็นแหล่งแห่งความเข้มแข็งและความมั่นคงให้กับเรานั่นเองนะครับ แม้ว่าในสังคมของเรามีคุณค่าในเรื่องความพึงพอใจแบบปัจจุบันทันด่วนและยอมรับเรื่องความสำเร็จ แต่พระองค์พระเจ้าของเราก็ทรงมีหนทางและเวลาของพระองค์ที่พระองค์ยืนยันว่าพระองค์จะทรงโปรดอวยพระพรเราถ้าเราถ่อมใจลงในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ภายในพระคริสต์ที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระสัญญาของพระองค์บอกว่าพระองค์จะประทานรางวัลให้กับเราทั้งในโลกนี้และชีวิตนิรันดร์ด้วยฉะนั้นการตัดสินใจเป็นของเราครับ เราจะถ่อมใจลงและมีชีวิตสง่าในสง่าราศีของพระเจ้าหรือเราจะวางแผนเส้นทางของเราเองแต่พระองค์บอกว่าจะไม่อยู่ฝ่ายเราเพราะฉะนั้นอยากหนุนน้ำใจพี่น้องครับว่าให้เราถ่อมใจลงอยู่ฝ่ายพระเจ้าดีกว่าให้พระองค์ทรงโปรดนำเราและพระองค์จะยกเราขึ้นในเวลาสมควรหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับถ่อมใจลงในพระหัตถ์ของพระองค์สวัสดีครับ